โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมขอมา ขอความแนะนำนะครับนะ ว่าผมจะเล่นหมัดอะไรดีนะครับนะช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้มาคลิปสั้น ๆนะครับ อย่างแรกนะครับขาไฟนะครับ ขาไฟเนาะขาไฟซันจินะครับ อย่างที่สองนะครับหมัดไฟฟ้านะ ผมควรเล่นไหมนะครับ สามหมัดเงือกนะครับสี่หมัดมังกรห้าหมัดชุบนะครับ ผมควรเล่นหมัดไหนดีครับ คือผมจะเอาไปฟาร์มแล้วก็ต่อยอดแบบ เอาแบบไปล่าคนด้วยอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ผมเล่นหมัดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นหมัดเงือกนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมเล่นหมัดเงือกอยู่นะ ถ้าผมบอกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ผมมาแค่นี้แหละครับ ช่วยแนะนำบอกผมหน่อยนะครับนะว่าผมควรจะเล่นหมัดไหนดีเนาะ หรืออาจจะเล่นขาไฟอะไรแบบนี้นะครับนะ บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็จะเอาไปฟาร์มนะครับฟาร์มเวลด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพนี่นะครับ อัพเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ หมัดพันพันพันเจ็ดสิบสามเลยนะครับนะทุกคน เลือดผมก็อัพ หนึ่งพันสามไอสามสิบห้าเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะช่วยบอกผมหน่อยนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาซื้อนะครับ ทุกคนนะครับบ๊ายบาย